พี่น้องสองตัว เจ้าสอง เจ้าหนึ่ง นอนลงตรงระเบียง เขาเหลือกันแค่สองตัวแล้วนะคะ ครอบครัวแม่ทองแท้ นอกนั้นก็เสียชีวิตหรือตายไปเพราะโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ก็น่าเอ็นดูนะคะ มีกันอยู่แค่สองตัวพี่น้อง ตัวหนึ่งหายไปอีกตัวก็จะร้องเรียกหานะคะ ช่วงนี้ตอนนี้เวลาประมาณ 10 โมงนิดๆนะคะ แมวสองตัวเขาก็จะมานอนเล่นอยู่บนระเบียงบ้าน ชั้นสอง หนึ่งหลับตุเลยดู อันนี้หนึ่งหรือแม่แมววะ เหมือนแม่ทองแท้ <laughs> ตัวก็คล้ายกันมากค่ะ จนแยกไม่ออก โอ้เป็นแม่แมว ขออภัย แม่ทองแท้กันเจ้าสองนะคะ มานอนเล่นอยู่ริมระเบียง ความสุขของแมวได้พักผ่อน อ้าว เสียงเด็กร้อง ง่วงมากขนาดนั้นเลยเหรอ ง่วงจริงๆค่ะ ง่วงมากจริงๆ แม่ก็แก่ชราเนาะ ผ่านการมีลูกมา 3-4 ครอกแล้วนะคะ ก็เหนื่อยแก่แล้ว หลังจับไปทำหมันเนี่ย เอาแต่นอนแล้วก็กินจนอ้วน สองก็นอนข้างแม่ โอ้ยแมวหาวนะคะแมวหาว ชีวิตแมวก็มีแค่นี้แหละ ว่าไงแม่ทองแท้ โอ้ยหาวปากกว้างเลย หาวโชว์ท่านผู้ชม <laughs> เจ้าหนึ่งเหรอเนี่ย หนึ่งเหรอแม่นึกว่าแม่ทองแท้เอาละเจ้าของงงครับ <laughs> นอนไปนอนไปแม่ไม่กวนละ สรุปอีกทีนะคะเป็นเจ้าหนึ่งกับเจ้าสองค่ะ เนอะจะมานอนพักผ่อน มีความสุขกันจังเลยนี่ หาวเก่งมากเอาหาวโชว์ท่านผู้ชม ทำความสะอาดผิวนะคะรักสวยรักงาม หาวฟอดฟอด ทีนี้รักสวยรักงามนะคะ ต่างแต่ละตัวทำความสะอาด ไซขนไซขน เลียนะคะเลียตัวเอง สวยแล้วลูกสวยแล้วสะอาดพอแล้ว ก็เป็นความสุขของแมวในแต่ละวัน เขาก็จะมานอนพักผ่อนนอนเล่นหยอกกันมั่ง ทำความสะอาดขนให้กันนะหรือว่า ต่างแต่ละตัวก็ทำความสะอาดขนของตัวเองนะคะ ดูน้องสองเขามือมองอะไรอะเอาหัวพาดอยู่บนขื่อบ้านนะคะนี่ <laughs> เหมือนนอนรอคอยไหนๆหนึ่งเขาก็ทำความสะอาดให้น้องสองเอ๊ะ ว่าไงคะ อือหืออือหือ โชว์ใหญ่เลยโชว์ท่านผู้ชมใหญ่เลยว่าเรารักสวยรักงาม เลียเข้าไป รักกันนะคะมีกันแค่สองตัวแล้วตอนนี้ พี่กับน้อง แม่ทองแท้ เจ้าหนึ่งเจ้าสอง อ้าวกันคันคันคัน เกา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  เอาเลียต่อค่ะ
เออ อันวิชาการคำนวณ วิชาการคำนวณ เออ อันนี้ผมเห็นแล้วผมก็ได้คะแนนอยู่ใครไปทำได้ไม่ได้คะแนนนะ ถือว่าผมเห็นแล้วไง ก็ถือว่าผมเห็นแล้ว ฮะ นะ ผสมผมก็ได้แล้ว ไปส่ง ได้ว่าสิลองเห็นไหมก็ได้ แต่บ่ได้ เคฟซี หมู ให้แต่ลูกนะมันเป็นแบบนี้
<laughs> แมลงวันรบกวนเขา
เอาไป
เอาหางไล่แมงวันนะคะ อร่อยไหมลูกเลียขนตัวเองเค็มไหม
ผมรู้นะว่าเวลาเขาอ่ ในแคปมันสิเป็นจังไดรูปตัวนั้นมันสิเด้งเข้ามาเครื่องหมายถูกใช่ผมเล่นได้นะ เข้าไปก็เปิดทางแอป อีก24 ชั่วโมง
แมวตัวเมียนี่จะใช้เวลาทำความสะอาดขนนะคะ ทั้งทั่วเท้าหน้านะคะ ลำตัวแล้วก็ ทุกส่วนที่เขาแบบ เลียถึงเนาะ จะจับเวลาจริงๆก็อยู่ประมาณแต่ละตัวแต่ละครั้งก็ 5 นาทีขึ้นนะคะ เท่าที่สังเกต นี่ดูโอ้ยก็ช่วยกันเลียนะคะ โอ้ยน่ารักจริงๆ อ้าวสองทำความสะอาด โอ้โชว์กันใหญ่เลยดู ละเมียดละไมนะคะ เกาเกาเกาเดี๋ยวเย็นนี้ต้องฉีดสเปรย์ฆ่าหมัด ก็จะเลียซอกนิ้วเล็บเท้าเขานี่ ดู แล้วเขาก็จะเลียให้พี่ แล้วพี่ก็จะเลียให้น้อง มันเป็นภาพแสดงถึงความรักความอบอุ่น ที่พี่น้องจะมีให้กันเนาะ เอาละ แล้วเขาก็จะนอนต่อแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ กลับมาพบกับความน่ารักของแมวในครอบครัวแม่ทองแท้ใหม่ในโอกาสหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาด คลิปดีๆในโอกาสต่อไป ขอบคุณที่รับชมค่ะ บ๊ายบาย see you again.